สวัสดีอาจารย์เพื่อนๆและผู้ที่กำลังสนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับตัวของซีรีส์ MicroPython นะครับ และในครั้งนี้เราจะเอา MicroPython ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Node-RED กัน อย่างที่หลายๆคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับ Node-RED เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราพัฒนาตัว API เกี่ยวกับ IoT หรือ Mobile App และจะมีลักษณะการเขียนเป็นแบบ Blocky ที่จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดาวน์โหลดเจ้าตัว Node.js ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปใช้ตัว Node-RED ได้ เราก็จะมาที่ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น recommend for most user นะครับ เพื่อนๆ คนไหนใช้แพลตฟอร์มอะไรก็ดาวน์โหลดมาได้เลยครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆ ก็ทำการติดตั้งเจ้า Node.js ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็กด next ไปไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วเราก็จะมาตรวจสอบกันว่าเจ้าตัว Node.js ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือยัง เราก็จะมาเข้าที่ cmd นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็คกันนะครับว่า Node ที่เพื่อนๆติดตั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือยัง เราก็จะมาเช็คตัวเวอร์ชันกันครับ ก็จะเป็น node dash dash แล้วก็เวอร์ชันนะครับ ถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้ก็น่าจะแสดงว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาติดตั้ง Node-RED กันครับคำสั่งการติดตั้ง Node-RED นะครับ ก็คือ npm install -g --unsafe dash นะครับ แล้วก็ node red node dash red นี่ถ้าเพื่อนๆ enter ไปเนี่ย มันก็จะทำการดาวน์โหลดไปสักครู่หนึ่งนะครับผมก็รอจนกว่าเขาจะติดตั้งให้เราจนเสร็จ เมื่อเพื่อนๆทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดใช้งานตัว Node-RED กัน เราก็จะพิมพ์ node แล้วก็ dash red นะครับ แล้วกด enter ไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ตัว HTTP ของเพื่อนๆมาแล้วนะครับผม ซึ่งจะเป็น localhost ของคอมเรา เราก็จะเอาตัวนี้มา แล้วก็พิมพ์ในช่อง search เลยครับ นี่เพียงเท่านี้ก็จะเปิดตัว Node-RED ของเพื่อนๆมานะครับ แล้วก็จะมีแถบต่างๆ ที่จะมีทั้งคำสั่งที่เป็น inject inject นี่ก็จะเป็นลักษณะที่คล้าย output ตัว debug นี่ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกับเป็นตัว output ที่จะโชว์ในหน้า debug ของเรานะครับผม ก็จะมีคำสั่งมากมายเลยเป็น link เป็น status เยอะครับ แล้วเชื่อมต่อได้หลายอย่างด้วย SQL หรือเป็น MQTT ได้ค่อนข้างเยอะ แต่ครั้งนี้เราจะมาลองเล่นแบบง่ายๆ ดูก่อนนะครับ อย่างแรกเราก็มาลองใช้คำสั่งง่ายๆกันก่อนเลยครับ ก็จะมีตัว inject กับตัวที่เป็นในลักษณะของ debug นะครับ แล้วเราก็วิธีเชื่อมต่อมันก็แค่อย่างนี้เลยครับ ก็เลยมีลักษณะเหมือน blocky นะครับ เพราะว่าเป็นการลิงก์แบบ blocky ตั้งตัวนี้ให้เป็น not นะครับ ก็คือเมื่อกดผมก็ดันไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับค่าออกมาเป็น time stamp ของเรานะครับผม โอเค ผมก็จะลองกด deploy เลยฮะ เสร็จปุ๊บผมก็จะลองกดตัวนี้ดู นี่ก็จะมีตัวค่าของ time stamp ที่ไปโชว์ในหน้า debug ให้เราเห็นนะ เรากดอีกรอบนึง ก็จะมีขึ้นมาอีก นี่นะครับผม หรือเพื่อนๆอาจจะปรับเป็นตัวของ interval นะครับ ก็คือไปปรับเป็นลักษณะนี้ ตั้งเป็นช่วงก็ได้ครับ เป็น interval แล้วก็ ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ผมจะกด deploy ไป เท่านี้เขาก็จะปริ้นเจ้าตัว time stamp ของเราออกมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกับเจ้าตัว ESP8266 ของเรากันเลยดีกว่าครับ เราก็จะใช้คำสั่งประมาณนี้นะครับผม ก็จะมี timestamp แล้วก็ HTTP request นะครับผม ก็จะอยู่ใน แอปตรงนี้ request นะครับ ต้องใช้เป็น request แล้วก็เป็นเจ้าตัวแสดงผลของเรานะครับผม ในครั้งนี้เราจะใช้โค้ดเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะครับ จาก Thonny ก็คือว่าเราจะต้องมีโค้ดตัว connect.py เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังอัปโหลดไปในบูตปกติ แล้วก็ผมจะลองใช้เจ้าตัวโค้ดของ LED ผมจะเชื่อมต่อบอร์ดเข้าไปก่อนนะครับผม ก็ F2 Ctrl C นะฮะ โอเคครับ ผมก็จะเริ่มอัพโค้ด LED ลงไปในบอร์ดเลย เป็น Micropython แล้วก็อัพลงไปที่ main นะครับ พอบูตล่าสุดเราอัพตัว Connect Network มาแล้วใช้เหมือนกันครับ แล้วเราก็อย่าลืมครับที่จะเปิด Hotspot ให้ ESP ของเรา แล้วเราก็กด run นี่นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัวของ IP address มาแล้วนะครับผมก็จะก๊อป แล้วเราก็จะไปดูที่หน้า Node Red กันครับ ตัวของ HTTP request เนี่ย เราก็จะใส่เป็นในลักษณะ HTTP นะครับ HTTP แล้วก็ backslash แล้วก็ตัว address ที่เรา ใส่มานะครับ ผมก็จะมาแก้ตรงนี้ เป็น address ล่าสุด ของหลอด LED ผม แล้วก็เพื่อนๆก็ backslash ข้างหลัง แล้วก็ตั้งให้เป็น ดันค่า LED on ไปนะครับ ต้องมี เครื่องหมายคำถามและ LED on นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็มาเปลี่ยน ตัว IP address ของเรา แล้วก็ใช้เป็น LED off นะครับ แล้วก็กด done ก็อย่าลืมที่จะกด deploy นะครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็มาดูที่บอร์ดกันเลยฮะ ตัววงจรของเราเมื่อเรากดอันที่เป็น LED on นะครับ หลอดก็จะติด ถ้าเรากดที่เป็น off หลอดก็จะดับ อย่างนี้เลยครับผม นี่นะฮะ ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้นะครับ ก็จะมีตัว web page function ของเราเนี่ย มันก็จะพูดค่านี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ต้องการ เพื่อนๆอาจจะไปลบเอาออกก็ได้นะครับ หรือจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ ต่อมาเราก็จะมาส่งค่าให้ตัว Node Red ของเรากันบ้างนะครับผมก็จะมาลองกดจากโดยใช้ เจ้าตัว DHT นะครับ ทีนี้เจ้าตัวโค้ด DHT Web Page ของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวเราได้เขียน HTML ทิ้งเอาไว้ ซึ่งเวลาเราไปกดสั่งสวิตช์อะไรให้มันเนี่ย มันก็จะเอาชุดนี้เด้งขึ้นไปด้วย เราก็จะเอาแค่เท่าที่เราต้องการนะครับ ผมจะย่อในลักษณะนี้ นี่ครับ ก็จะให้มันเหลือแค่นี้นะครับ ก็แค่บอกว่ามี temp อะไร แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ humidity เท่าไหร่ แล้วก็ส่งตัวแปร humidity ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นแค่บรรทัดเดียว โอเคครับ ผมก็จะอัพตัวโค้ดนี้ทับลงไปใน main นะฮะ นี่ครับ main แล้วก็กดโอเคเลย แล้วเราก็รันบอร์ดอีกรอบหนึ่งครับ เราก็ยังดูอยู่นะครับว่าตัว IP address ของเราเนี่ยยังเป็น IP address เดิมนะ เราก็จะเอาไปใส่ในข้างบนนะฮะ อันนี้ผมก็จะมาใส่ในนี้แทน กด done นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกด deploy นะฮะ เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด timestamp เนี่ย มันก็จะปริ้นค่าที่เป็นอุณหภูมิออกมาให้เรานะครับ เนี่ยยิ่งกดก็จะยิ่งออกมา ก็ลองเอามือไปอังลองไปอะไรดูก็ได้ลองดูว่ามันมีการ เพิ่มลด ไหม นี่นะครับผมก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นมาละ ก็สำหรับตัว Node Red ที่เชื่อมต่อกับ ESP8266 เบื้องต้นก็ขอจบไว้ประมาณเท่านี้ครับผมก็ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์แนะนำตักเตือนกันได้นะครับผมมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ฮะ